หากใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ต้องที่นี่เลย เพจรับซื้อขาย ไอ ดี FIFA สี่ By OAT บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online สี่ นะครับผมวันนี้นะผมเรามาอยู่กันในช่วงอย่าหาว่าลู่สอนนะครับนะก็ช่วงนี้เราจะเป็นการแนะนำเทคนิคต่างๆในเกม FIFA Online สี่ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ก็วันนี้เรามาอยู่กันในการแนะนำวิธีการยิงจุดโทษยังไงให้มันเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยต่อให้ประตูพุ่งถูกก็ยังเข้านะครับนะบอกเลยว่าวิธีนี้โกงมากสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็คือก็จะยิงธรรมดาแบบว่ายิงลงไปข้างล่างมั่งซ้ายล่างขวาล่างอะไรอย่างนี้แต่ลูกนี้คือยิงข้างบนอ่ะคือถ้าคนที่รู้เขาจะเซฟได้แต่ถ้าบางคนที่ไม่รู้ก็ยังไงก็เซฟไม่ได้นะครับนะโอกาสเข้านี่คือแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับการยิงจุดโทษนะครับนะ โอเคเนาะเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองที่หน้านี้สักนิดนึงเนี่ย เนี่ยประมาณนี้เลย ประตูก็จะอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเรากดยิงเลย คือต่อให้ประตูพุ่งถูกอ่ะมันก็ยังเซฟไม่ได้ เนี่ยปะประตูพุ่งถูกนะแต่มันเซฟไม่ได้นะครับนะนี่วิธีนี้คือบอกเลยว่าโกงนะสำหรับคนที่ยิงจุดโทษธรรมดายิงซ้ายล่างขวาล่างต่ำๆลูกไม่สูงมากอะไรเงี้ยประตูมันก็จะเซฟได้นะครับแต่ลูกนี้คือต้องคนเซฟเป็นจริงๆถึงจะเซฟได้เนาะ โอเคก็เดี๋ยวมาดู การตั้งค่าก่อนนะปุ่มนะสำหรับคีย์บอร์ดนะครับ ก็มันจะมีอยู่สองปุ่มนะก็คือกดปุ่มยิงนะครับนะ กด D ยิงนะสำหรับคีย์บอร์ดนะอันนี้พื้นฐานนะจอยก็ต้องไปดูเอาแล้วกันว่าเป็นปุ่มอะไรเนาะแต่ก็ปุ่ม D คือปุ่มยิงนี่แหละของทุกคนนะครับ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งคือปุ่ม C นะครับนะ ปุ่มนี้เลยนะครับ ในจอยก็ไปดูเอาแล้วกันนะว่า C เราตั้งเป็นอะไรนะอันนี้น่าจะเป็นจ็อกกิ้งเข้าปะทะอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับมีแค่สองปุ่มนะ D กับ C เท่านั้นนะครับนะแค่นี้ก็โกงแล้วนะครับ โอเคเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่าการยิงจุดโทษยังไงให้มันโกงนี่เป็นยังไงนะครับนะยิงให้มันเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงนะครับไปดูกันไป โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูในการยิงจุดโทษนะคือกดง่ายๆเลยนะครับกด C ค้างไว้นะครับ แล้วกด D นะลาก C C ห้ามปล่อยเลยนะกด D ลากหลอดนะครับไปให้สุดนะนี่เลยให้มันเป็นประมาณสีแดงๆแล้วลากไปสุดมุม นะครับเห็นปะเนี่ยเห็นปะพุ่งถูกแต่ว่าประตูมันไม่เซฟนะมันโกงมากนะลูกแบบนี้นะครับ อันนี้เราเวลาเราเซฟแล้วก็พยายามโดดให้ถูกเห็นไหมมันคือแบบ การเซฟมันต้องตรงจังหวะจริงๆนะถึงจะเซฟได้ครับเนี่ยอย่างเป็นตัวตัวเท้าขวานะให้ยิงมุมซ้ายนะมันจะโกงมากนะครับเพราะมันจะโค้งเข้าไปแต่ถ้าตัวเท้าขวายิงมุมขวามันจะไม่ค่อยโกงเท่าไหร่นะครับประตูจะเซฟได้เนาะ C ค้างนะแล้วก็กด D ลากหลอดให้มันประมาณแดงๆหน่อยแล้วก็ลากไปมุมสุดนะครับ นะครับเห็นปะ มันจะคือโอกาสเข้ามันมากเลยนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อัพเลยนะครับ นะมันโกงมากนะ เนี่ยอันนี้คือต้องตรงจังหวะจริงๆนะครับถึงจะเซฟได้นะถ้าไม่ตรงจังหวะเซฟยากมากนะครับ เนี่ยมาตัวเท้าขวาแนะนำว่ายิงมุมซ้ายนะ แต่คือบางคนแรงสูงเขารู้ก็อาจจะเซฟได้นะครับแต่มันส่วนมากมันจะโกงมาก เนี่ยลูกเนี่ยปะตรงแล้วก็ยังจะเข้าเห็นปะ นะครับโดยรวมคือมันโกงมากนะครับ นะใครยิงเป็นก็ นั่นแหละนะมันจะโกงจริงนะครับแนะนำว่า โกงมากนะครับ เท้าขวาก็จะยิงมุมซ้ายเท้าซ้ายก็จะยิงมุมขวานะเดี๋ยวเราลองเอาเท้าขวายิงมุมขวาบ้าง เนี่ยลากเต็มเหมือนกันยิงมุมขวามันมันก็ยิงได้แต่ว่ามันจะไม่ค่อยโกงเท่านะครับนะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับ การยิงจุดโทษนะครับนะ ก็ลองไปใช้กันดูได้นะมันคือโดยรวมที่ยิงมานี่คือโอกาสเข้านี่คือ เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยแบบถ้าคน เซฟไม่ถูกอ่ะมันก็จะเซฟยากบ้างนะถ้าคนโดดไม่ถูกจังหวะนะครับนะก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ใครชอบใจ ซีรีส์อย่าหาว่าลู่สอนนะครับนะก็สามารถกดไลค์กดติดตามกันได้นะเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวเราจะมีซีรีส์แบบนี้มาเรื่อยๆนะแนะนำวิธีต่างๆที่รู้นะครับใน rank Super Champion เนาะ นะครับผมนะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะใครชอบใจการสอนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะ เจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ
Upside down.